สวัสดีค่ะพบกับช่องเอ็นด้ากับเคียน่า วันนี้เรามาอยู่ที่ Taipei Zoo กันที่ไต้หวันนะคะสำหรับ อากาศวันนี้ร้อนมากเลยค่ะ
เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ตามไปเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟเข้าสวนสัตว์นะคะ
เป็นรถไฟเลยอ่ะรถไฟเด็กอ่ะ
นี่แต่ ระหว่างทางนะคะก็จะมีรูปสัตว์ขึ้นมานะคะ
หนูกินน้ำแบบไม่ได้เลยอะ
เป็นป่าเลยอะ
ถ้าเกิดหนูกินน้ำมันหด
ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วค่ะ ไปกันค่ะตัวแรกที่เราเจอก็คือเป็น นกนะคะนกนี่ไงน้องมันรู้หรือเปล่า สีน้ำตาลสีน้ำตาลอะ เราเจอเป็นนกฮูกค่ะ เมื่อกี้ ตอนนี้มาเจอนกสีฟ้านะคะไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ก็ เป็นตัวนี้ค่ะ
โอ้ตัวนี้สวยนะเนี่ย
ใช่ ปีกมันมีสีฟ้าเข้มกับเหมือนมีสีดำๆออกมา หัวมันก็เป็นอย่างนั้น
นกตัวนู้นนี่นั่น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 นู่นนู่นนู่น
โอ้ยนี่เขาเอาปลา ดูดิดิเขาแบบ เอาปลาแบบเนี่ยกินปลาสดๆเลย เนี่ยปลามันยังดิ้นอยู่เลยเมื่อกี้เห็นป่ะ นี่นี่น่ะเดี๋ยวดูตัวนี้เลยนี่ นี่นี่นี่ อ๋อตัวนี้มันตายแล้วแต่ว่าอีกอันนึงอ่ะเห็นไหมมันยังดิ้นอยู่เลย
เห็นสีแดงไหมอ่ะ
เนี่ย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 
เราไอ้น่ามีอะไรบอกนะคะว่าที่นี่มีแพนด้าแดง แดงด้วยค่ะ
ไปหาแพนด้าแดง
ใช่เป็นตัวเอ็นด้าคิดว่าเอ็นด้าชอบแพนด้าแดงมากที่สุดเลยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เรากำลังแบบ ขึ้นเหมือนขึ้นเขาอะค่ะ
ตรงนี้มีเต่าอ่ะอุ้ยเต่าตัวใหญ่มาก
โอ้ ทุกคนหาเต่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อะ นอนท่าแองแงงเลย มันมีเต่าด้วยอ่ะ ทำไมเนี่ย
แต่ยังมีอีกคน
มันนิ่งมากเลยอ่ะเหมือนมันไม่มีชีวิตอยู่
มันน่าดูป้ายเป็นไหม
ดูเป็น เต่าจระเข้ กบ นี่ไงหู
โอ้น่าดุมาก เดี๋ยวเห็นหน้าเขาเปล่า
แต่บิ๊ก ตัวอย่างใหญ่ กบสีฟ้าค่ะ มันมีกบทั้งหลากสีค่ะ มันป้ายมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีสีเหลืองสีฟ้าสี ดำดำเหลืองแล้วก็มีสีเขียวดำค่ะ ตัดกัน เห็นไหมคะ ตรงนู้นค่ะ ดูสิ อ๋อ
ไหนเราเจอไหม
นี่
เราจะมาดู อเมริกันไบซัน
ไม่เห็นมีใบสุด
ไบซัน
นี่ไงข้างในข้างในไง
คือเราจะไม่เห็นน้องนะคะเพราะน้องหลบแดดอยู่ ช่วงนี้ร้อนมาก
มันคืออะไร
ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ทุกคนค่ะตอนนี้เราเจอจระเข้ที่ใหญ่มากเลยค่ะ เอ็นด้าชอบเรียกมันว่าพีเค
พีเคเหรอ
พีเค
พีเค
พีเค จระเข้เหมือนปากมันแปลกๆอะ <laughs> ปากมันแบบเหมือนจมูกมันเหมือนแบบ
ยาวๆอะ
ยาวๆแบบ เอ็นด้าไม่เคยเห็นจระเข้ใหญ่ขนาดนี้ก่อนเลยนะจะแบบเห็นแบบครึ่งไซส์ของมันอะ อันนี้คือแบบ ยาวเหมือนจิ้งจกเลย
จิ้งจกตัวเล็ก อันนี้ตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ
ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาตอนนี้เราหาภารกิจของเราก็คือหาแพนด้าแดง
ไปกันค่ะ
คูณ
อ่ะเข้าไปดูแล้ว
มันเป็นรูปแบบแรคคูนยังไง
ใช่เหรอ
นี่ไง red panda
อ๋อ red panda จริงๆ
ไม่
แต่น้องเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
red panda
Red panda
มันต่างกันยังไง
red panda เนี่ยมีหู
แรคคูนน่าจะยาวกว่าปะ
โอ้เราเจอ red panda แล้ว
ไม่ดี แต่ว่า
พอแล้วมั้ง
และคุณมันต้องเป็นหูแมวไม่ใช่หรอ
นี่ไม่ใช่ละคูนี่เป็น red panda
แต่ว่าแมวคุณมันต้องเป็นหูแมวแต่แมวไม่ใช่หรอ เห็นหน้าน้องแล้วอ่ะ หน้าน้องแบวมาก
มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว เอ้า
เปล่าร้อน
เอง
จะออกมาแล้วร้อนจะแดดเข้าดีกว่า
กลับมากลับมา
นี่มันจะสะบัดตูด เดินแคทวอล์กตึกจือ มันจะคันก้นไหม คันก้นแปลว่าตัวพ่อ
มาแล้ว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 
ไม่คันก้นเลยเหรอ เดินมันเดินแคทวอล์กอะมาเห็นไหม พาราพาราดอ เลย
งบอกว่า
โอ้ย มา ไม่ วิ่งเหมือนโพนี่เลย
เห็นแต่แมลงชีปากขาว
ที่หนูเห็นเมื่อกี้
ใช่ชีปากขาวไหมนะ
ได้แล้วเราค่ะอยู่ข้างในจริงๆด้วย
อืม น้องอยู่ข้างใน
น้องอยู่ข้างใน
แต่ว่าต้องปิด ไม่งั้นมองไม่เห็นเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
ไหน
ต้องปิดให้มันมืดๆถึงจะเห็น
โอ้โห
นี่ตัวอะไรอ่ะ
บีเวอร์ค่ะ เหมือนแสงนะคะมันก็จะแบบมืดมากที่จริงมันมืดมากนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะแต่ว่าทำไมถึงมันไม่ออกไปข้างนอกเลยอะคะ
น่าจะเป็นช่วงอุ้ยนี่เขาหยับแล้ว เขาน่าจะอยากนอนนะลูกเพราะข้างนอกมันร้อนมากข้างในน่าจะเย็นนะคะ
มันก็อยากขา กิ๊ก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  น้ำชื่ออะไรอ่ะ
บีเวอร์
แล้วมันคือตัวอะไรอ่ะ
ตัวบีเวอร์
ถ้าเกิดมันไม่เห็นอาหารนะมันก็จะไม่ว่ายน้ำแล้วอ่ะ เพราะว่ามันลงไม่ได้ไง กินให้หมดเลย วู้ วู้วู้วู้ ลงด้วย ลงด้วย <laughs> ผมมันหัวโหออกมาด้วยอ่ะ ที่นี่เปิดตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงค่ะ อันนี้ใกล้จะ5 โมงแล้วค่ะตอนนี้เราก็ต้องเดินออกจาก Taipei zoo ค่ะ วันนี้เราสนุกกันมากเลยค่ะ
เห็นไหม
มองไม่เห็น
ไป เป็นไง น้ำข้างล่าง
ฮิปโปโป เราเจอฮิปโปโปเตมัส 4 ตัว3 ตัว3 ตัว
อยู่ในน้ำเนี่ย
ใช่3 ตัว 4 ตัวเหรอ ก็3 ตัวนี่แหละ3 ตัว อยากได้อันเนี้ย
อันนี้เหรอ อันนี้ 150เหมือนกัน
ขอเล่นด้วย
เมื่อกี้เจเจเล่นแล้วเดี๋ยวให้น้องเล่นบ้างนะ
หนูขอหนึ่งหนูขออันนี้ อันนี้คืออันไหนอ่ะ
น่าจะตัวนี้เหรอ
อันนี้คืออันไหนอ่ะ
ไม่เอาให้โซปัดหรือคุณดู
ไม่รู้
น่ารักกว่านะ
อันนี้
ด้วยแล้วก็10 บาท
เหรียญ53เหรียญกับเหรียญ52เหรียญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาอยู่เหรอคะ
ต้องไปแลก
ทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่ใหญ่มาก
อยากได้ตัวเนี้ย
แพงนะมัน250ไง มันไม่ถูกถูกอ่ะ
การกระบองไฮโซ
แลกหนูดู53 52ใส่ให้ครบ
อันนี้ใส่1เหรียญนี่ใส่2เหรียญ
อันนี้ไม่รู้อัน
นี่1เหรียญอันนี้ใส่2เหรียญใส่ลงไปใส่2เหรียญ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่อีกเหรียญนึงจะแน่น
ได้ไหมอ่ะใส่ให้
ไม่ข้างนี้ใส่2ข้างนี้ใส่3
ใส่นี่ใส่1เราใส่ให้อ่ะจะหมุน
หมุนเลยนะ เราจะได้ไฮโซพอร์ตตัวไหน เฮ้ยอยากได้ตัวสีขาวอ่ะ
หมุนเลย
สีขาว เอ๊ะได้ตัวสีขาวที่เราได้ตัวนี้
โอเคพอละ
เราได้ตัวอะไร ตัวสีดำสีดำตัวนี้ ยังไม่ได้ตัวนี้หนูได้ตัวที่หนูอยากได้พอดีเลย
ไป
หนูอยากได้ตัวนี้เอ้ยหนูดีใจ
ไอ้เกียร์หน้ามันฉลาดมันได้ตัวไหนก่อนแล้วมันก็ค่อยชี้อ่ะมันว่า
เอ้ยหนูเธอดีหนูได้ตัวที่หนูยังไม่ได้ ตัวนี้
โอ้ได้ตัวสีขาว
ชอบ ได้ตัวที่หนูอยากได้พอดีเลย
ก็ลงไปอีกยาวเลย
ไม่ได้
อยากดูแพนด้าปกติที่เราดู
ดูแพนด้า อยากให้ไฮโซพอร์ตออกมาจัง ใช่ค่ะ ทุกคนตอนนี้นะ
ไหน มองไม่เห็นเลย
เรามาดูแพนด้ากันนะคะ
แต่ไม่เห็นจะมีเลย
เรากำลังขึ้นไปตรงชั้นตรง
แต่ไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่รู้ว่ามันมีแพนด้าเหรอ
มองไม่
แพนด้าวิ่งดูก่อน
ยังมองไม่
ตรงนี้มีแพนด้าสองสามแพน
ยังมองไม่เห็นเลยอ่ะป๊า
ก็นั่นไง
เห็นแล้วเห็น ก็ขาวอยู่นะแต่ว่าดำก็ดู
นั่นไง ใช
ไหนอุ้ย่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อ่ะ ไปมากเลยอ่ะ
สวนสวนสวน
มัน อุ้ย จะเข้าไปในนั้นแต่ว่าเข้าไม่ได้ว่าตัวอ้วนเกินไป
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว ไม่มีตัวที่มันมี เนี่ยมามา เออ
มันสไลเดอร์เลย ขี่เป็นสไลเดอร์เลย โอ้โห เต็มตาเลย
วิขี้
ไม่เอาซื้อเลย
สังเกตเก่ง
ได้เหรอ ให้ ให้
สังเกตเยอะ ดูฝั่งนี้ก็ได้อะ โห หดเป็นลูกบอลเลยเหมือนหดเป็นตัวนี้เลย
เพราะว่าได้กินแล้วกลิ้งเลยตกต้นไม้ตายแน่ๆ ตัวนี้มันกินอยู่
ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะวันนี้เราก็เดินเหนื่อยกันมากด้วยแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
5 โมงนะคะเนี่ย
ครึ้ม
เอ็นดาเอ็นเคียน่ะ